ไปไว้ไหนครับ
เอาไว้ใส่กระตัง
ทำยังไงดีครับโอ้โหมานะแท้ เอาเด็กไปซุกซ่อนไว้ในวังคาเจ้า เด็กมันอึดอัดมันก็ต้องร้อง
ป่านนี้แล้วเสียงเด็กที่ไหนมาร้อง เฮ้ย มือต่อ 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 มือต่อ
ฝ่าบาท
เราคลอดลูก
เฮ้ย
พี่หมื่นต่อขาหนูเจ็บท้องน้อยจังเลยค่ะ
อ้าว ใหญ่ที่ไหนล่ะ
ไม่เอาอีกแล้ว
โอ้พระองค์ท่านมีมดลูกไหมล่ะ
ก็เนี่ยเรา
เฮ้ย
ตื่นมาแล้ว มีเด็กอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงข้าวสารกูหายไปไหนเนี่ย
เอาใส่กระตังอีก
เอาเงินหายไปด้วย
ไปไหนอ่ะ เก็บไม่ดีเองหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยว
พระองค์ท่าน เด็กคนนี้มาไงเนี่ยพะยะค่ะ
ไม่รู้สิมือต่อตื่นมาก็เจอแล้วเนี่ย
ใช่
หรือว่า ฟ้าจะรู้ว่าเรานั้นอยากมีลูก
อาจจะเป็นไปได้พระองค์ท่าน
จึงประทานเด็กคนนี้มาให้
ถูกพะยะค่ะ
เป็นเด็กที่มีบุญญาบารมีด้วยมือต่อดูสินี่ไง
ทำไมอ่ะ
เกิดมาพร้อมสร้อยเพชร
โอ้โห
แสดงว่า
เดี๋ยวเว้ย
พระซื่อเมืองพระทรงเมือง คงจะเห็นใจเรา
พะยะค่ะ
ประทานเด็กคนนี้มาให้เป็นลูกเรา มือต่อ
เอาไงดีพระองค์ท่าน
เรื่องนี้ไม่มีใครรู้
ฮะ
รู้แค่เราสองคนพอนะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
รู้ทางลานวัดแล้วเนี่ย
สมมุติว่าอยู่ในห้อง
ต้องปิดเรื่องนี้เงียบ
บอกทุกคนว่านี่เป็นลูกของเรา
ได้พี่ค่ะ
ในเมื่อเป็นลูกเราแล้วมือต่อ ถ้าอย่างนั้น
เอาไง
หวานตั้งชื่อให้หน่อยสิ
ให้หม่อมฉันตั้ง
เออ
ได้พี่ค่ะ
ให้คล้องกับเรานะ
ได้หม่อมฉันถนัดเลยตั้งชื่อเด็กเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อเช้ายังตั้งอยู่เลย
ตั้งอะไร
ลูกแมวมันคลอด
อ๋อ
เดี๋ยวพระองค์ท่านชื่ออะไร
สันตะ
สันตะ หม่อมฉันหมื่นต่อ
มันต่อ
ต้องมีต่อเต่าต่อเต่า เด็กคนนี้มีบุญญาธิการมากพระองค์ท่านเกิดมาโดยไม่มีแม่
ถูก
ก้าวของหม่อมฉัน จะขอขนานนามว่า องค์ราชบุตร ไอ้ตู
เฮ้ย ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ลูกเราจะโตขึ้นเป็นเจ้าไม่ได้ไปเป็นทหาร
โอ้นี่ชัดกว่าเดิมอีก
ทหารพราน
อ๋อทหารพรานไม่เอาชื่อนี้
ไม่เอา
ต้องเอาชื่อให้มันเป็นยังไง ให้คนรู้จัก
ชื่อ เอาให้แบบมันแบบหน้าเกรงขามอ่ะ
หน้าเกรงขาม
แบบว่า
ทุกหัวเมืองเมืองนี่ต้องรู้
รวม แบบรวมทุกอย่างอ่ะยิ่งใหญ่
เป็นเจ้าเป็นยิ่งใหญ่และต้องมีบุญบารมีทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้าหาต้องมีเงินมีทองเพียบพร้อมไปหมด
ถูก ถูก
เด็กคนนี้ก้าวกระหม่อมฉันเจ้าของขนานนามว่า องค์ราชบุตร ทิดแย้ม ไปลูกไปไปปล่อยเป็ดไป
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่เอาอีก ตั้งเองเลย
ตั้งเองเลยเหรอ
นั่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
เรามีนามว่าสันตะถ้าอย่างนั้นเด็กคนนี้ เราจะขอขนานนามว่า ราชโอรสเทพไตรก็แล้วกัน
เฮ้ย
ดีไหม
ของมากฝ่าพระบาทเทพไตร